สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Balanced Life by Lek นะคะ การนอนไม่หลับอาจจะเป็นปัญหาใหญ่ของใครหลายๆคนนะคะ เมื่อหลายปีก่อนเล็กไปเจอกับพี่ที่รู้จักกันคนหนึ่ง เราไม่เจอกัน สองสาม ปีนะคะ วันนั้นเนี่ยพี่เขาคือดูผอมผิดหูผิดตาไปเลยนะคะ พอคุยกันพี่เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขาเป็นโรคนอนไม่หลับอย่างรุนแรงนะคะ คือวันหนึ่งเนี่ยเขาจะหลับได้แค่ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่ง บางวันนี่ก็คือไม่หลับเลยนะคะ แล้วก็รักษามาหลายโรงพยาบาลนะคะ อาการก็ยังไม่ดีขึ้น หลังจากนั้นไม่นานตัวเล็กเองเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาการนอนนะคะ คือนอนหลับยากขึ้น แล้วก็ตื่นกลางดึกนะคะ วันหนึ่งเนี่ยเล็กจะหลับแค่ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็เป็นอยู่อย่างนั้นหลายเดือนนะคะ จนเล็กเนี่ยเริ่มมีอาการอ่อนเพลีย แล้วก็รู้สึกว่าความจำเราแย่ลงนะคะ แล้วก็คิดอะไรช้าค่ะ ก็รู้สึกว่ามันกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันของเรา แล้วก็การทำงานนะคะ แล้วมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยเล็กหลับในตอนขับรถกลับบ้านค่ะ เล็กก็เลยรู้สึกว่าเออคงต้องปรึกษาแพทย์แล้วนะคะ เล็กก็เลยไปหาคุณหมอ คุณหมอก็เลยแนะนำว่าสำหรับคนที่มีปัญหาการนอนเนี่ยก็แนะนำให้เข้านอนเป็นเวลานะคะ เพราะว่าจะทำให้การนอนเราดีขึ้น แล้วก็เอ่อพยายามที่จะต้องเอ่อเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือ ไม่เล่น ไลน์ ไม่เล่น Facebook ก่อนนอนสักชั่วโมง สองชั่วโมงนะคะ เพราะว่าพวกนี้จะทำให้สมองเราตื่นตัวนะคะ ก็จะรบกวนการนอนของเรา แล้วก็เลี่ยงการนอนกลางวันนะคะ คือเพราะว่าถ้าเรานอนกลางวันเนี่ยทำให้เราเนี่ยเหมือนกับวันนั้นเราใช้ความง่วงไปแล้วอะค่ะ กลางคืนเราก็จะนอนไม่หลับนะคะ คุณหมออนุญาตว่าอาจจะงีบแค่ สิบห้า นาทีครึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ไม่ให้นอนยาวๆแบบ สองสาม ชั่วโมงนะคะ เพราะว่ากลางคืนเราจะนอนไม่หลับนะคะ เล็กก็ แล้วก็คุณหมอก็ให้ยานอนหลับมาทานด้วยอะค่ะ เล็กก็ทานยานอนหลับมาประมาณปีกว่าหลังจากนั้นนะคะ ทานไปช่วงแรกๆเล็กก็หลับได้ประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงนะคะ พอทานไปปีกว่าเล็กก็เริ่มหลับได้สั้นลงนะคะ บางวันเล็กก็หลับได้แค่ ห้า ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เล็กก็เริ่มมีความกังวลว่า เอ๊ะ เรา เราเริ่มติดยานอนหลับหรือเปล่า เริ่มต้องเพิ่มโดสยาไหมนะคะ ก็เลยพยายามที่จะไปหาข้อมูลเกี่ยวกับสาเหตุการนอนไม่หลับอะค่ะ เพราะว่าอยากจะ อยากจะหาสาเหตุการนอนไม่หลับของเราอะนะคะ เพื่อที่จะได้ลองแก้ปัญหาที่ต้นเหตุน่าจะดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็พบว่าการนอนไม่หลับเนี่ยก็จะมีสาเหตุอย่างทั่วๆไปเนี่ยก็เกิดจากความวิตกกังวล ก็คิดว่าหลายๆคนก็คงจะเคย เคยเจอในชีวิตนะคะ เวลาที่เรา มีเรื่องต้องคิด มีความวิตกกังวล ก็จะทำให้เรานอนไม่หลับนะคะ แล้วสำหรับคนที่อายุ สี่สิบ ขึ้นไป เริ่มมีภาวะเข้าสู่ภาวะวัยทองอะค่ะ ซึ่งช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ฮอร์โมนเราแปรปรวนนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเรามีการควบคุมอุณหภูมิที่ผิดปกตินะคะ ก็จะทำให้มีอาการที่เขาเรียกว่าอาการวูบวาบนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เรานอนไม่หลับนะคะ หรือพอเราอายุมากขึ้น เหมือนกับผู้เข้าสู่วัยผู้สูงอายุอย่างเงี้ยค่ะ การทำงานของร่างกายเราก็จะเสื่อมถอยลงนะคะ ฮอร์โมนก็จะลดลง ผู้สูงอายุเนี่ยก็จะนอนหลับยาก แล้วก็จะตื่นกลางดึก ซึ่งคุณหมอบอกว่าการตื่นกลางดึกของผู้สูงอายุอะค่ะ เป็นเรื่องปกตินะคะ โดยเฉพาะคนที่เอ่อตื่นกลางดึกแล้วหลับต่อได้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลย แต่ถ้าเกิดว่าตื่นกลางดึกแล้วหลับต่อไม่ได้ แล้วเป็นต่อเนื่องกันเป็นสัปดาห์นะคะ มันก็จะทำให้อาจจะมีปัญหาสุขภาพอื่นๆตามมาเนื่องจากพักผ่อนน้อยเกินไปอะค่ะ ก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องไปปรึกษาคุณหมอนะคะ เล็กเองเนี่ยก็เลยคิดว่าเอ๊ะตัวเองเนี่ยวัยทองเนี่ยน่าจะไม่ใช่ เพราะว่าเล็กไม่ได้มีอาการวูบวาบ ไม่ได้มีอาการอื่นๆของวัยทองนะคะ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือเราเนี่ย เอ่อฮอร์โมนไม่พออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เล็กก็เลยลองทานเมลาโทนินคู่กับยานอนหลับนะคะ ก็ทานอยู่ สองสาม เดือนนะคะ ก็ ก็ไม่ดีขึ้น ไม่มีอะไรดีขึ้น เลยก็หยุดทานไปนะคะ แล้วก็เลยลองทาน Evening Primrose Oil เพราะว่าเหมือนกับจะได้เพิ่มฮอร์โมนนะคะ ก็ทาน สองสาม เดือนก็ ก็ไม่ดีขึ้นเหมือนกัน ก็หยุดไปนะคะ แล้วก็พอดีว่าคุยกับพี่ที่บริษัทอะค่ะ คือมี มีพี่อยู่คนหนึ่งเขาก็เป็นมีอาการนอนไม่หลับมาหลายปีนะคะ พี่เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยคือต้องวิ่งทุกวันนะคะ คือถ้าเขาวิ่งเนี่ยเขาจะนอนหลับ ถ้าวันไหนเขาลองไม่วิ่งเขาจะนอนไม่หลับ เล็กก็รู้สึกว่าเออมันเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ดีอะนะคะ เล็กก็ออกกำลังกายมากลับมาออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ คือสัปดาห์ละห้าวันเลยนะคะ ก็ทำมาหลายเดือนนะคะ การนอนไม่หลับของเล็กเนี่ยก็ยังอาการก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ จนเมื่อ เอ่อ สามเดือนก่อนนะคะ เล็กก็มาเจอกับอาหารเสริมตัวหนึ่งนะคะใน Facebook คือเขาเป็นอาหารเสริมที่ช่วยฟื้นฟูตับนะคะ เล็กก็เลยสนใจเพราะว่าเล็กเองเนี่ยนอกจากมีอาการนอนไม่หลับแล้วเนี่ย เล็กยังมีอาการท้องอืดนะคะ เวลาที่ทานอาหารที่มีไขมันเยอะ คืออย่างของทอดที่อมน้ำมันมากๆอะค่ะ โดยเฉพาะเมนูไข่เจียวกับปลาปลาสลิดทอดนะคะ คือทานทีไรเนี่ยท้องจะอืดแล้วก็ไม่ย่อยเลยนะคะ เป็นอยู่หลายครั้งจนเล็กเนี่ยต้องงดทานสองเมนูนี้ไปเลยอะค่ะ เล็กก็เลยรู้สึกว่าอืมเหมือนตับเราเนี่ยอาจจะสร้างน้ำดีได้ไม่พอนะคะ จนทำให้เวลาเราทานของมันมากๆเนี่ยเราจะย่อยไม่ได้อะค่ะ แล้วก็เล็กเองเนี่ยคือด้วยความที่ทานยารักษารูมาตอยด์มา ยี่สิบสาม ปีอะค่ะ เล็กก็เลยรู้สึกว่าเออตับเราเนี่ยอาจจะมียาตกค้างเยอะจนทำให้ตับเราอาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่แล้วไม่ปกติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยสนใจอาหารเสริมตัวนี้ แล้วพอเข้าไปอ่านรายละเอียดของเขาอะค่ะ เขาก็ยังพูดถึงการนอนไม่หลับจากตับอ่อนแอนะคะ คือเล็กก็เลยได้ความรู้เพิ่มเติมมาว่าตับเราเนี่ยนอกจากมีหน้าที่ในการกำจัดสารเคมียาหรือแอลกอฮอล์หรืออะไรที่เราทานเข้าไปอะนะคะ ตับยังมีหน้าที่ในการกำจัด อะไรที่ร่างกายเราสร้างขึ้นมาเอง อย่างเช่นเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดแดงเราเนี่ยนะคะจะมีอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน หลังจากนั้นเนี่ยตับก็จะมีหน้าที่กำจัดออกไปนะคะ แล้วก็ยังมีฮอร์โมนต่างๆที่หมดอายุ รวมถึงเมลาโทนินนะคะ ที่เราทราบกันว่าเวลาเราปิดไฟ นอนนะคะ แล้วพอมืดร่างกายเราก็จะหลั่งเมลาโทนินทำให้เรานอนหลับ แล้วเมลาโทนินที่ร่างกายเราใช้ไม่หมดนะคะ ตับก็จะมีหน้าที่กำจัดออกไปนะคะ แต่พอตับเราอ่อนแอค่ะ ตับเราก็จะไม่จัดการกับเมลาโทนินที่หมดอายุ แล้วพอเราปิดไฟนอน ร่างกายเราก็จะเข้าใจว่า เออ ร่างกายเรายังมีเมลาโทนินอยู่อะค่ะ เขาก็จะไม่หลั่งเมลาโทนินใหม่นะคะ แล้วที่แย่ก็คือเมลาโทนินที่หมดอายุแล้วอะค่ะ ก็ไม่ช่วยให้เราหลับ นั่นเป็นสาเหตุที่คนที่มีตับอ่อนแอนะคะ นอนไม่หลับ เล็กก็เลยรู้สึกว่า เออ มัน มัน มันน่าจะตอบโจทย์ของปัญหาเราอะค่ะ เล็กก็เลยซื้อมาทานนะคะ เล็กก็ทานไป ไม่ถึงสัปดาห์ค่ะ เล็กก็นอนหลับได้ดีขึ้นมาก คือนอนหลับง่ายมาก คือหัวถึงหมอนแล้วหลับเลย แล้วก็หลับ หกเจ็ด ชั่วโมงต่อเนื่องโดยที่ไม่ต้องลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำเลยนะคะ ก็คือตอนนี้เล็กทานมา สาม เดือนแล้วนะคะ ก็หลับดีมาก ดีขึ้นมากๆกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ตอนนี้สามารถทาน ไข่เจียวปลาสลิดทอดได้แล้วนะคะ ไม่มีอาการท้องอืดเลย ย่อยได้ปกติอะค่ะ เล็กก็เลยวันนี้ก็เลยมาแบ่งปันว่าเผื่อว่าใครที่มีปัญหานะคะ เกี่ยวกับตับ ซึ่งรวมถึงคนที่มีไขมันเกาะตับ นะคะ เอ่อ ตับ เอ่อ อักเสบแล้วนะคะ จนมีอาการอาจจะอย่างที่เล็กเป็นนะคะ คือนอนไม่หลับ แล้วก็มีอาการท้องอืด และบางคนเนี่ยก็อาจจะปวดที่ชายโครงด้านขวานะคะ บริเวณตับ คือตัวเล็กเองเนี่ยก็เคยปวด คือเคยปวด แล้วก็คือเคยแอดมิดมาแล้ว แต่ตอนนั้นก็คือตรวจอัลตราซาวด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่พบความผิดปกติอะไรนะคะ แล้วเล็กก็จะมีอาการคือแน่นๆบริเวณเนี้ยบ่อยๆนะคะ ซึ่งตอนนี้เล็กก็คือแทบไม่ค่อยเป็นแล้ว เป็นก็คือจะน้อยนะคะ ก็รู้สึกว่า เออ มันเห็นผลดีมากอะค่ะ ก็เลยจะมาแนะนำเผื่อว่าใครสนใจนะคะ อาจจะแก้ปัญหาของคุณได้นะคะ ก็เป็นอาหารเสริมตัวนี้นะคะ ชื่อว่าเฮปปิก้านะคะ เขาทำจาก ลูกพีชญี่ปุ่นนะคะ ก็ยังไงลองเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ วันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ Channel ของเล็กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ